สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมนะคะ หน่วยที่หนึ่ง การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเจาะลึกเรื่องคีย์บอร์ดกันใช่ไหม สัปดาห์นี้เราจะมาพูดเรื่องเมาส์ เรื่องจอภาพ และเรื่อง ซี พี ยู แล้วก็จะทบทวนเรื่องคีย์บอร์ดเล็กๆน้อยๆนะเด็กๆอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นคือมีอะไรบ้าง หนึ่ง จอภาพ สอง เมาส์ สาม คีย์บอร์ด สี่ ซี พี ยู นะคะ เรามาดูหน้าที่กัน หน้าที่ของจอภาพมีหน้าที่อะไรเอ่ย หน้าที่ของจอภาพคือการแสดงผลข้อมูลออกมาทางหน้าจอ เช่น เด็กๆอยากดูการ์ตูน เด็กๆเลือกการ์ตูนแล้วก็จะมีการ์ตูนออกมาอยู่หน้าจอใช่ไหมลูก นั่นแหละค่ะ คือการแสดงผลข้อมูลทางหน้าจอไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ตัวอักษร หรือแม้กระทั่งวิดีโอ ที่เด็กๆดูการ์ตูนนั่นเอง ต่อมา ซี พี ยู ค่ะ ซี พี ยู เป็นการประมวลผลข้อมูลที่รับเข้ามา แล้วก็แสดงออกไปทางหน้าจอ ซี พี ยู เปรียบเสมือน สมองของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ถ้าไม่มีตัวนี้เราจะไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยนะลูกนะ ตัวนี้เป็นเหมือนสมองคิดสั่งการต่างๆ ให้จอภาพทำงาน ให้เมาส์ทำงาน ให้คีย์บอร์ดทำงานนะเด็กๆ เมาส์ค่ะ เมาส์เปรียบเสมือนอะไรลูก เปรียบเสมือนมือ คือเมาส์มีหน้าที่ควบคุมตัวชี้ไปในส่วนต่างๆบนหน้าจอคอมนั่นเอง เปรียบเสมือนมือของเราเลยที่สามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ แต่อันนี้ก็คือเมาส์เราก็จะไปคลิกตรงนั้นคลิกตรงนี้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องคีย์บอร์ดกันก่อนเด็กๆ คีย์บอร์ดสัปดาห์ที่แล้ว เราพูดไปแล้วแล้วมาเรามาทบทวนกันง่ายๆนะคะ คือ มีแป้นตัวอักษรคือตรงนี้สีเขียวสีแดงตรงนี้เป็นแป้นฟังก์ชัน แป้นตัวเลข และแป้นสุดท้ายคือแป้นควบคุมก็คือเป็นลูกศรนั่นเอง อ่ะ ปุ่มต่างๆค่ะ ปุ่ม backspace คือปุ่มที่ใช้อะไร ใช้ลบตัวอักษร ปุ่ม enter คือปุ่มที่รับคำสั่งหรือขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง ปุ่ม type ค่ะ เป็นปุ่มสลับภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนั่นเอง ปุ่ม backspace คือปุ่มเว้นวรรคค่ะอ่ะ ปุ่มชิปคือปุ่มที่ทำให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเปลี่ยนจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่หรือภาษาไทยจะให้เอาตัวอักษรที่อยู่แถบด้านบนของแป้นนั่นเองเด็กๆ อ่ะทีนี้เรามาดูการเปิดปิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มีอะไรบ้างนะที่มีปุ่มเปิดปิด อ่ะ หนึ่ง โต๊ะคอมพิวเตอร์ หน้าจอมีปุ่มเปิดปิดใช่ไหมเด็กๆ เสร็จแล้วก็มี ซี พี ยู เปิดปิดเหมือนกัน ตอนเราจะเปิดให้เราเปิดปุ่มนี้ซะก่อน ปุ่มนี้ ปุ่ม ซี พี ยู เสร็จแล้วค่อยเปิดหน้าจอคอม แต่ แต่เวลาเด็กๆจะปิด เด็กๆให้ปิดในคอมก่อน แล้วค่อยปิดหน้าจอ ซี พี ยู เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เพราะ ซี พี ยู เดี๋ยวเขาจะปิดเองนะลูกนะ ต่อมาค่ะ สอง คอมวางตักหรือโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตนั่นเอง หรือแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ เราก็จะมีอยู่ปุ่มเดียวคือปุ่มตรงนี้เด็กๆเห็นไหมที่เชื่อชี้ออกมา อ่ะ เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ แต่ถ้าเราจะปิด เราปิดโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้เลย shutdown ในคอมพิวเตอร์เลย เราไม่ต้องไปกดอีกหนึ่งครั้ง เราจะกดเฉพาะการเปิดเท่านั้น อ่ะ สาม เครื่องปริ้น เครื่องปริ้นที่เด็กๆเห็น อ่ะ มีปุ่มเปิดปิด อันนี้ต้องกดทั้งเปิดและทั้งปิดเลยนะลูก เปิดสองครั้งเลย เปิดหนึ่งครั้ง ปิดหนึ่งครั้ง เป็นสองครั้ง แต่ ซี พี ยู กับโน้ตบุ๊ก กดแค่กี่ครั้งคะ กดแค่หนึ่งครั้งเอง ถ้าโควิดหายแล้วเรามาเจอกันนะเด็กๆ เดี๋ยวเราเรียนทฤษฎีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลงคอมกันเลยนะคะ อ่า นักเรียนคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียน mind map อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อ่ะ mind map เขียนยังไง เดี๋ยว teacher พาเขียนก่อนนะอ่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้เด็กๆ วงกลมหัวข้อใหญ่มาเลย โอ้ ทำไม teacher วงกลมไม่สวยเลย อ่ะ วงกลมหัวข้อใหญ่มาเลยนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็ชี้ออกมา อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง อ่ะ เขียนออกมาเลยนะลูก เสร็จแล้วก็เขียนเลยค่ะ อ่ะ อาจจะเป็นจอภาพ เมาส์ อ่ะ ซี พี ยู มีอะไรอีกนะ คีย์บอร์ด อ่ะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย จอภาพ ซี พี ยู เมาส์ คีย์บอร์ด แล้วก็ อ่ะ อาจจะเป็น อ่า เครื่องปริ้น เครื่องปริ้นก็ได้ เสร็จแล้ว teacher ให้เด็กๆ อ่ะ วาดรูปเมาส์ตรงนี้นะลูก วาดรูปเมาส์ วาดรูปคีย์บอร์ด เอ๊ะ วาดรูป ซี พี ยู ขออภัยค่ะ วาดรูปคีย์บอร์ดลงมาให้ teacher ด้วยนะ วาดรูปจอภาพอย่างนี้นะลูก แล้วก็วาดรูปเครื่องปริ้นให้ teacher ด้วยนะคะ อ่ะ เป็น mind map ง่ายๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาฝึกทำ mind map แล้วก็มาลงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มาลงใช้คอมพิวเตอร์ตอนที่เราเจอกันเนาะเด็กๆ อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเอง ใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ